อานนท์ผู้เปี่ยมเมตตา ณ เมืองหนึ่งที่พลุกพล่านด้วยผู้คนหลากหลายฐานะ มีขอทานคนหนึ่งนามว่า อานนท์ เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีจิตใจดีอ่อนน้อมและซื่อสัตย์ แม้ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเก็บขยะและของเก่าขายประทังชีวิตทุกวันแต่เขาไม่เคยเอ่ยปากขอเงินจากใคร นอกจากแรงกายและใจอันมุ่งมั่นที่ยังคงอยู่ วันหนึ่งขณะอานนท์กำลังเดินเก็บขยะอยู่ริมถนน เขาบังเอิญเดินผ่านลูกสาวเศรษฐีผู้มั่งคั่ง พร้อมด้วยกลุ่มเพื่อนหญิงในชุดงดามสะอาดตา ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มหยิ่งยโส และเมื่อสายตาของหญิงสาวเหล่านั้นมองเห็นอานนท์พวกเธอก็หัวเราะเยาะทันที ดูสิ ขอทานยังกล้ามาเดินผ่านพวกเรา ลูกสาวเศรษฐีถมน้ำลายใส่เขาด้วยความรังเกียจก่อนจะเดินจากไปพร้อมเสียงหัวเราะเย้ยหยัน อานนท์ไม่ได้โกรธเขาเพียงยิ้มบางๆแล้วก้มศีรษะลงน้อมรับ ไม่ได้ตอบโต้วาจาหรือการกระทำหยาบคายของพวกเธอเขาเพียงกล่าวในใจว่า คนที่มีใจสูงย่อมไม่โกรธคนที่ดูถูกตน ข้าจะไม่เป็นขอทานตลอดไปหรอก วันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เขาตั้งปณิธานแน่วแน่จะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดียิ่งขึ้น เขาเริ่มหมั่นศึกษาในเวลาว่างใช้เงินเพียงเล็กน้อยซื้อหนังสือเก่าๆ มาอ่านเก็บเงินจากการทำงานอย่างสุจริต และเข้าเรียนภาคค่ำพร้อมทำงานรับจ้างสารพัดในตอนกลางวัน หลายปีผ่านไปความวิริยะอุตสาหะของอานนท์เริ่มผลิดอก เขาจบการศึกษาด้วยคะแนนดี และเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ จากทุนออมที่สะสมมาไม่น้อย เขาไม่เคยลืมความอดทนและความเมตตาเป็นพื้นฐานจนวันหนึ่ง กิจการของเขาเติบโตถึงขั้นได้ร่วมลงทุนค้าขายกับเศรษฐีคนใหญ่ของเมือง เศรษฐีผู้นั้นเห็นความตั้งใจจริงความซื่อสัตย์และความขยันของอานนท์จึงวางใจอย่างยิ่งและถึงกับยกลูกสาวให้แต่งงานกับเขา ลูกสาวของเศรษฐีเมื่อได้พบหน้าอานนท์อีกครั้ง ก็ตกตะลึงในความเปลี่ยนแปลง ชายผู้นี้คือคนที่เธอเคยหัวเราะเยาะในวันนั้น เธอค่อยๆรู้จักเขาทีละน้อยได้เห็นความอ่อนโยนความมีเมตตา และความอดทนที่แท้จริงจนสุดท้ายความนับถือได้แปรเปลี่ยนเป็นความรักอย่างแท้จริง วันหนึ่งหญิงสาวน้อมศีรษะลงตรงหน้าอานนท์และกล่าวอย่างจริงใจว่า ขอโทษนะเจ้าค่ะสำหรับทุกคำที่เคยพูดทุกการกระทำที่เคยดูหมิ่น ข้าเสียใจอย่างยิ่ง อานนท์ยิ้มอย่างอ่อนโยนและเพียงกล่าวว่า ใจที่เปลี่ยนย่อมงามกว่าคำพูดใด ข้าให้อภัยเจ้าตั้งแต่วันนั้นแล้ว ทั้งสองแต่งงานกันด้วยความเข้าใจ และใช้ชีวิตคู่ด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน